สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องตลาดข่าวที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราววงการลูกทุ่งบันเทิงที่กำลังเป็นกระแสร้อนที่สุดในขณะนี้ค่ะ วันนี้แอดมินนะคะมาพร้อมกับข่าวใหญ่ที่ต้องใช้คำว่าปรากฏการณ์เลยทีเดียว เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ไม่ใช่แค่การจัดงานบุญธรรมดา แต่เป็นการรวมตัวของเหล่าศิลปินระดับแม่เหล็กที่เคยสร้างความประทับใจและความฮือฮาไว้บนเวทีประกวดขนาดใหญ่ค่ะ นั่นก็คือสามเจ้าแม่จากรายการดวลเพลงชิงทุน ที่ต้องบอกเลยว่าเตรียมขึ้นเวทีในงานเดียวกัน งานนี้ไม่ได้มีแค่บุญแต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีและความมันของพลังเสียงค่ะ แอดมินจะพาไปย้อนนะคะสำหรับไวรัลในโลกออนไลน์ค่ะ ทุกคนทุกคนจำได้ไหมกับการออกมาประกาศนะคะ การติดป้ายโปรโมทงานบุญแห่งนี้ที่ไม่ได้มีแค่ภาพงานค่ะ แต่มีภาพของสามสาวเจ้าแม่ดวลเพลงชิงทุน ขึ้นตระหง่าเป็นป้ายที่ใหญ่ที่สุด เป็นโปสเตอร์เป็นรูปที่ใหญ่ที่สุดเพียงแค่สามคนในงานเก้าวัน ทุกคนเรียกได้ว่าเนี่ยใครเห็นก็ต้องสะดุดตาค่ะกับการโปรโมทที่ฉีกกฎของงานบุญแบบเดิมๆนี้เองค่ะทุกคน แต่ทำให้งานนี้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ชมจากทั่วสารทิศค่ะ ให้เตรียมปักหมุดมาเที่ยวงานนี้ให้ได้ นี่ไม่ใช่แค่การจัดคอนเสิร์ต แต่คือการสร้างปรากฏการณ์ที่รวมกันของชุมชนและศิลปินดังค่ะทุกคน และที่เราพูดถึงนะตอนนี้และสถานที่ที่จัดงานที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งนี้นั่นก็คืองานผูกพันธสีมาค่ะ ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดราชบำรุง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ งานจะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดยาวไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เป็นการจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ ถึง เก้า วัน เก้า คืนเลยทีเดียว พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะคะ และต้องบอกเลยว่า เอฟ ซี ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมกับโอกาสทองนี้ บอกเลยว่าได้สัมผัสความสามารถของศิลปินระดับท็อปๆแบบใกล้ชิดหน้าเวทีอย่างแน่นอนค่ะ คือจะพามาเจาะลึกนะคะสำหรับโปรแกรม สาม วัน สาม ศิลปิน สาม ความมันที่เป็นประเด็นเดือดๆที่แบบว่าหลายๆคนจ้องมากๆในตอนนี้ของสามสาวจากรายการดวลเพลงชิงทุน คือแอดมินก็ต้องย้ำเลยนะคะว่าทั้งสามเจ้าแม่เนี่ยไม่ได้ขึ้นแสดงในวันเดียวกันนะคะ แต่เป็นการแสดงในเวทีในงานเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ มันเป็นการกระจายความสุขและการดึงดูดผู้คนให้มาเที่ยวงานตลอดในช่วงเทศกาลเลยค่ะ เรามาดูรายละเอียดชัดๆอีกครั้งนะคะว่าแต่ละคนนะคะมาสร้างความประทับใจในวันไหนบ้างอะไรยังไงคะทุกคนจะได้ไม่พลาดความมัน เริ่มกันเลยนะคะสำหรับแอ้มชลธิชาค่ะ เปิดฉากความประทับใจนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ บอกเลยว่าประเดิมความไพเราะตั้งแต่เปิดงานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ พบกับน้องแอ้มชลธิชาค่ะ ที่แฟนๆขนานนามว่าเป็นสาวน้อยเสียงใสนะคะทุกคน แอ้มชลธิชานะคะ จุดเริ่มต้นเส้นทางการเป็นเด็กสาวที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ค่ะ เธอมาพร้อมกับเสียงร้องที่ใสสะอาดแต่แฝงด้วยเทคนิคการเอื้อนและลูกคอที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ จุดเด่นของน้องแอ้มเลยนะคะ คือการถ่ายทอดอารมณ์เพลงลูกทุ่งที่เข้าถึงจิตใจคนฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ โดยเธอนะคะมีการสร้างปรากฏการณ์ด้วยการเป็นขวัญใจมหาชน ตั้งแต่อยู่ในรายการด้วยการร้องเพลงที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยเสน่ห์จนกระทั่งก้าวมาเป็นศิลปินเต็มตัวในสังกัดแกรมมี่โกลด์ค่ะ ใครที่อยากสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของนักร้องสาวคนนี้แบบสดๆห้ามพลาดนะคะ วันแรกเลยในงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รับรองว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ต่อมาค่ะสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเราน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ พลังควีนแห่งเวทีมาในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะทุกคน ข้ามปีมาสู่ความมันแบบจัดเต็มนะคะ ในวันศุกร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบกับน้องต้นข้าวสุปรียา แชมป์ดวลเพลงชิงทุน หกสิบแปด สมัยค่ะ นักร้องสาวที่มาพร้อมกับพลังเสียงระดับควีนเลยทีเดียวนะคะทุกคน น้องต้นข้าวนะคะ คือนักร้องที่พิสูจน์ให้เห็นถึงคำว่าความสามารถที่มาพร้อมกับชัยชนะ เธอโดดเด่นอย่างชัดเจนในเรื่องของพลังเสียงที่หนักแน่นกังวานและเทคนิคการร้องแบบแพรวๆชนิดที่กินใจในทุกโจทย์เพลงเลยค่ะ น้องต้นข้าวไม่ได้เก่งแค่การร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ แต่เธอยังสามารถขับร้องเพลงแนวต่างๆได้อย่างลงตัว ทำให้เธอนั้นเป็นศิลปินที่มีความครบเครื่องเลยทีเดียวค่ะ การขึ้นเวทีของน้องต้นข้าวนะคะ รับรองว่าเป็นการแสดงที่เต็มไปด้วย energy และความสนุกสนาน ใครที่อยากมาโยกมาเต้นมารับพลังบวกจากน้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้ต้องมาให้ได้นะคะ ในงานวันที่ สอง มกราคมต้อนรับปีใหม่เลยค่ะทุกคน ต่อมาค่ะสำหรับพี่กีต้าร์นิพาพรค่ะ โอ้โห ปิดฉากด้วย energy แบบบาดลึกมากๆค่ะ ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า และเป็นคืนส่งท้ายอย่างยิ่งใหญ่ค่ะทุกคนในวันอาทิตย์ที่สี่ พบกับกีตาร์นิภาพร สาวน้อยที่มีเสียงร้องเต็มไปด้วย inner และเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะ สำหรับพี่กีตาร์นิภาพรนะคะ เป็นอีกหนึ่งดาวเด่นจากเวทีประกวดเช่นเดียวกัน เธอมีสไตล์การร้องเพลงที่เข้าถึงอารมณ์เพลงอย่างลึกซึ้ง เสียงร้องของเธอบาดลึก และมีเอกลักษณ์ส่วนตัวค่ะ จนทำให้แฟนเพลงนั้นเอาใจไปหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะทุกคน และเธอนั้นนะคะได้โดนขนานนามว่าเป็นนักร้องด้วยหัวใจ นอกจากนี้เสียงของอ่าพี่กีตาร์แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าชื่อของพี่กีตาร์เนี่ยก็มาจากความสามารถในการเล่นดนตรีอีกต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะคะ ในการแสดงมักจะมีการผสานเข้าไปในการร้องเพลงมีความหลากหลายทางด้านดนตรีนั่นเองค่ะ ปิดท้ายนะคะ ด้วยงานเสียงร้องแบบคุณภาพอย่างพี่กีตาร์เนี่ยเป็นการเติมเต็มความสุขและอิ่มเอมใจแก่ผู้ชมเที่ยวงานอย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนค่ะทุกคน คุณผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังฟังนะตอนนี้นะคะ การที่สามศิลปินระดับประเทศโคจรมาเจอกันในงานบุญเดียวกันแบบนี้ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการจัดงานในพื้นที่ค่ะ เป็นการยกระดับความบันเทิงและตอบโจทย์แฟนเพลงลูกทุ่งอย่างล้นหลามในทุกกลุ่มวัยนั่นเองนะคะทุกคน ให้ทุกคนลองจินตนาการนะคะว่าถ้าทั้งสามคนนี้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีเดียวกันในวันเดียวกันร้องเพลงดวลกันสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นมหภาพคอนเสิร์ตแห่งปีขนาดไหนเชียวคะทุกคน เสียงกรี๊ดเสียงตบมือพลังแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยรับรองเลยว่าโอ้โห คงเยอะจนล้นวัดอย่างแน่นอนค่ะ แม้จะไม่ได้ขึ้นเวทีเดียวกันนะคะในงานนี้แต่ชื่อของพวกเธอนั้นถูกโปรโมทควบคู่กันไปค่ะ ก็สร้างความตื่นเต้นแล้วก็แรงดึงดูดได้มากพอสมควรค่ะทุกคน งานนี้จึงไม่ใช่แค่การมาชมคอนเสิร์ตค่ะ แต่เป็นการมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของพลังเสียงและความศรัทธาในแฟนคลับ ที่มาพร้อมกับกำลังใจให้สาวๆทั้งสามคน ที่บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมี เอฟ ซี ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ บอกเลยว่าสำหรับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีที่ใกล้เคียงนะคะ บอกเลยว่าได้รับสิทธิพิเศษนี้แล้วอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปค่ะทุกคน ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเหล่าศิลปินทั้งสามคน จากรายการดวลเพลงชิงทุนที่วัดราชบำรุงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ย้ำค่ะวันแรก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องแอ้มชลธิชา มากันต่อๆเลยนะคะ สำหรับวันที่ สอง มกราคมนั่นก็คือน้องต้นข้าวสุปรียา และส่งท้ายด้วยวันที่ สี่ มกราคมกีตาร์นิภาพรค่ะ อย่าลืมไปเป็นส่วนหนึ่งในปรากฏการณ์สำคัญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ไปเที่ยวงานไปดูความมันและไปอิ่มเอมกับบุญข้ามปีกันค่ะ